สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ช่องกะโป๋ Channel นะครับ พาพี่น้องมาหูจักกับ ต้นนี้พี่น้อง ต้นกุมบก นะครับ หรือ ภาษาอีสานเอิ่นผักกามเนาะพี่น้องเนาะกำลังออกดอก ก็เลยว่า สิมาเก็บเอาผักกามดอกของผักกามกับยอดจังหน่อยหนึ่งไปดองไหมพี่น้อง เพราะว่าผักกามเองก็มีสรรพคุณทางยานะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องเขาไปเบิ่งใน ช่องกะโป๋ Channel เด้อเว้าเรื่องสรรพคุณทางยาไว้หลายเติบอยู่ เนาะความรู้เรื่องสรรพคุณทางยาแต่ว่ามื้อนี้นะครับ ช่องกะโป๋ Channel นะครับที่มาเก็บเอา ดอกกับยอดมันจังน้อยนะพี่น้องเนาะไป ไปดอง เพื่อ เป็น ผักเนาะพี่น้อง ตามวิถีชาวบ้านของชาวอีสาน เดี๋ยวขึ้นจะข้าวก่อนพี่น้องครับผมเห็นบ่เห็นอยู่พี่น้อง จังน้อยนึง ดอกจังน้อยนึง ใต้เป็นช่วงใต้เป็นยุบ นี่พี่น้องโอ้ หอบแหกแหกผู้เฒ่าขึ้นต้นไม้ หักเอาเลย หักง่ายอยู่เพราะว่า กิ่งของเรานี่ค่อนข้างที่เปราะเปาะเนาะพี่น้องเนาะ สิเก็บ เก็บแล้วก็สิไปดองให้พี่น้องเบิ่ง กำลังกำลังพอดี กำลังพอดีเลยพี่น้อง การเก็บผักกามไปดอง ในช่วงหน้าแล้งนี่ก็เป็น วิถีชาวบ้านอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ภาคอีสานนี่เป็นที่ราบสูงครับ เข้าสู่ฤดูแล้งนี่ สิหาผักหา มากินก็ยากนะครับเพราะว่าก็สิปลูกก็ ปัญหาเรื่องน้ำเนาะพี่น้อง ปลูกผักสวนครัวแต่ว่าก็เจ้าก็ปลูกกันอยู่บางส่วนก็ปลูกนะครับแต่ว่านี่เป็นผัก ฤดูแล้ง ของชาวอีสานนะครับเป็นวิถีชีวิตที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่น พาเฮ็ด นะครับจัดว่าเป็น เป็นประเพณีอีกแบบหนึ่งเป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับที่สืบทอดกันมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตอนดองเนาะพี่น้องขั้นแรกพี่น้องทำความสะอาดออกซะก่อนล้าง ล้างน้ำให้สะอาด หักเอางาแก้งาหยัง นี่ยังสีออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดออกดีๆ ภาชนะที่ใส่ในการแช่ แต่ แต่ตามสะดวกพี่น้อง พี่น้อง มีอันใดกัน บ่ได้ไป ทับซ้อนอิหยังดอกไอ้สำหรับการดอง ผักกามเนาะพี่น้องเนาะ หักง่ายแก่เนี่ยใดมันสิ กินง่ายมันท้องง่าย บ่ต้องถึงมือแม่บ้าน นะครับ ภาชนะที่ใส่ก็ บ้ากับโพใส่หม้อ เพราะว่ามันใส่ระยะเวลาในการแช่นี่อยู่อยู่ประมาณห้ามื้อ ห้าถึงเจ็ดมื้อพี่น้องนี่นี่ นี่นี่มาเบิ่งแกง นี่ ประมาณนี้ หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็เปิดน้ำใส่จังน้อยพี่น้อง น้ำกับน้ำประปาธรรมดา อืม ลองกดเบิ่งน้ำท่วมบ่พี่น้องคันน้ำท่วมมันก็ ถือว่าใส่ได้ หลังจากนั้นก็ ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือจัก สองช้อน ประมาณนี้ ถ้าหม้อประมาณหม้อประมาณยี่สิบลิตรก็ใส่ประมาณนี้ เฮ็ดให้เกลือละลายโดยการกดลงไป นี่พี่น้องซ้ำนี่แล้วก็ปิดฝาไว้อีกประมาณเจ็ดมื้ออ่าหลังจากที่ แช่ได้เจ็ดมื้อแล้วสิมาสีหน้าตาแบบนี้พี่น้อง ประมาณนี้ สามารถกินได้ รสชาติก็สิออกเปรี้ยวนิดๆหนึ่งออกมันออกเปรี้ยวนิดหนึ่ง นี่คือหน้าตาของผักกามที่ดองแล้วเจ็ดมื้อพี่น้อง ครับพี่น้องครับประมาณนี้พี่น้อง ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งด้วยพี่น้องด้วย ท่านจึงจะบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้นะครับพี่น้องกะโป๋ Channel พร้อมทีมงาน พร้อมมือกลองเพิ่นนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม